ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ 3690 3691 บทที่ 3690 เย่เฉินกลับมาถึงห้องก็รีบอ่านรายชื่อที่ซ่งหว่านถิงส่งมาให้อย่างจริงจัง เขาพบว่าในบรรดาผู้สมัครหลายร้อยคนส่วนใหญ่มาจากสหรัฐอเมริกาและยุโรป เฉพาะสหรัฐอเมริกาเพียงประเทศเดียวมีผู้สมัครมากกว่า 300 คน และจากรายชื่อผู้สมัครจะเห็นได้ว่าในนี้ไม่เพียงแต่มีชาวอเมริกันเท่านั้น แต่ยังมีชาวจีน ญี่ปุ่นและเกาหลีจำนวนมากอีกด้วย ที่น่าสนใจคือผู้สมัครจากสหรัฐอเมริกาส่วนใหญ่เป็นกลุ่มมหาเศรษฐีและผู้ประกอบการ และมากกว่าครึ่งของผู้สมัครในยุโรปเป็นราชวงศ์และขุนนางจากประเทศต่างๆ แม้แต่ราชวงศ์นอร์ดิกก็ลงทะเบียนเข้าร่วมการประมูลครั้งนี้ด้วย และผู้สมัครคือราชินีผู้เฒ่าที่เพิ่งสละราชสมบัติเย่เฉินอดที่จะตรีตรองไม่ได้ ไม่รู้ว่าทรัพย์สินของราชวงศ์นอร์ดิกรวมกันแล้วจะมีมูลค่าถึง 10,000 ล้านหยวนหรือไม่ ต่อให้พยายามอย่างหนักจนเพียงพอ แต่เกรงว่าจะไม่มีแม้โอกาสเสนอราคาเลยมั้ง แต่เมื่อเขาคิดทบทวน ราชินีผู้เฒ่าที่เพิ่งสละราชสมบัติคงต้องการยาเม็ดฟื้นฟูอย่างใจจดใจจ่อ ต่อให้ไม่สามารถประมูลยาเม็ดฟื้นฟูทั้งเม็ดได้ เกรงว่าเธอจะยังต้องการประมูล1 ใน 4ของเม็ดยาและถึงแม้ว่า1 ใน 4ของเม็ดยายังประมูลไม่ได้ อย่างน้อยก็สามารถใกล้ชิดกับตัวเองเพื่อแสดงความโปรดปราน ไม่แน่ว่าราชินีผู้เฒ่าอาจจะขอเครดิตในเวลานั้น พลางแนะนำกับตัวเองทีละคนว่าคนไหนที่เธอดึงตัวมา จากนั้นก็ขอยาเม็ดฟื้นฟูสักน้อยจากตัวเองกิน ดังนั้นแม้จะไม่ได้กำไร แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะค้าขายขาดทุน และแน่นอนว่าราชินีผู้เฒ่าจะไม่ยอมปล่อยโอกาสนี้ไป นอกจากผู้สมัครจากทั้งยุโรปและสหรัฐอเมริกาแล้ว ในประเทศยังมีผู้ประกอบการจำนวนเล็กน้อยที่เข้าร่วมลงทะเบียน ในจำนวนนี้ยังมีลูกค้าประจำของยาเม็ดฟื้นฟู2 รายคือหลี่ไท่ไหลและกู้เหยียนจงตามลำดับ ในฐานะผู้อาวุโสของตัวเองกู้เหยียนจงเอาใจใส่ตัวเองอยู่เสมอ เขาเข้าร่วมลงทะเบียนการประมูลครั้งนี้ก็เพื่อให้การสนับสนุน ส่วนหลี่ไท่ไหลนั้นอาจเป็นเพราะหลังจากกินยาเม็ดฟื้นฟูครั้งที่แล้ว เขาก็หมกมุ่นอยู่กับยาเม็ดฟื้นฟู ดังนั้นจึงอยากจะมาดูว่าจะยังพอมีโอกาสคว้ายาอีกเม็ดได้หรือไม่ แต่สิ่งที่ทำให้เย่เฉินไม่คาดคิดที่สุดคือปู่ของตัวเองก็ลงทะเบียนด้วย อันที่จริงเย่จงเฉียนรับรู้ถึงการมีอยู่ของยาเม็ดฟื้นฟูมาโดยตลอด ท้ายที่สุดเมื่อตอนที่กู้เหยียนจงป่วยหนักและยาฟื้นฟูทำให้เขาอายุน้อยลงกว่า10 ปี เรื่องนี้ทำให้เย่จงเฉียนตกใจเป็นอย่างมาก เขามองหาโอกาสที่จะขอยาเม็ดฟื้นฟูกับเย่เฉินอยู่เสมอ แต่หากไม่ได้ผลจริงๆก็ใช้ตำแหน่งผู้นำตระกูลเย่แลกยาเม็ดฟื้นฟูกับเย่เฉินกินสักเม็ด แต่คิดไม่ถึงว่าหลังจากเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นมากมาย ท้ายที่สุดเย่เฉินก็เข้ารับตำแหน่งผู้นำตระกูลเย่โดยตรงภายใต้ความช่วยเหลือของวังว่านหลง เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เขาสูญเสียน้ำหนักที่มีค่าที่สุดไป หลังจากที่เขารู้ว่าเย่เฉินกำลังจัดประมูลยาเม็ดฟื้นฟูในจินหลิง ความคิดแรกของเขาก็คือใส่ชื่อลงไปก่อน ถึงตอนนั้นถ้าสามารถคว้ามาได้แน่นอนว่าคงเป็นเรื่องที่ดีที่สุด ต่อให้คว้ามันไว้ไม่ได้ก็ไม่สำคัญ ตัวเองมาเพื่อแสดงความโปรดปรานต่อเย่เฉิน ทั้งยังใช้การปฏิบัติจริงเตือนเย่เฉินด้วย ให้เย่เฉินรู้ว่าเขาเต็มไปด้วยความปรารถนาต่อยาเม็ดฟื้นฟูเขาคิดว่าตัวเองอายุมากขนาดนี้ยังอุตส่าห์แล่นมาร่วมงานประมูล ถึงเวลานั้นบางทีเย่เฉินอาจใจอ่อน ไม่แน่ว่าอาจจะมอบยาให้กับตัวเองหนึ่งเม็ดโดยตรง บทที่ 3691 เย่เฉินเองก็คาดเดาจุดประสงค์ในการกระทำของผู้เฒ่าเย่ออกเช่นกัน แต่เขายังไม่พร้อมที่จะให้ยาเม็ดฟื้นฟูแก่ผู้เฒ่าเย่ อย่างน้อยก็ยังไม่ถึงเวลานั้นเมื่อดูรายชื่อทั้งหมด สิ่งที่ทำให้เย่เฉินรู้สึกว่าน่าสนใจที่สุดคือไม่เห็นราชวงศ์อังกฤษอยู่ในรายชื่อ ก่อนหน้านี้เย่เฉินยังเห็นการเคลื่อนไหวของราชวงศ์อังกฤษจากเครือข่ายข่าวกรองของวังว่านหลง ว่ากันว่าหลังจากที่มกุฎราชกุมารเสด็จกลับอังกฤษก็มิได้รายงานสถานการณ์ของยาเม็ดฟื้นฟูต่อองค์ราชินีตามความเป็นจริง ชั่วขณะหนึ่งองค์ราชินีทรงโกรธมากเกี่ยวกับเรื่องนี้และหัวใจก็คาดหวังที่จะได้ยาตัวนี้ แต่ทำไมเมื่อมีประกาศการประมูลออกมา องค์ราชินีจึงไม่มาสมัครเย่เฉินคิดไปคิดมาคิดว่าอาจเป็นเพราะข้อกำหนดที่ตัวเองตัดสินใจให้ต้องกินยาเม็ดฟื้นฟูณลานประมูลทันทีสำหรับราชินีแล้วอาจจะไม่สามารถยอมรับได้ หากองค์ราชินีรู้สึกสนใจในยาเม็ดฟื้นฟูจริงๆงั้นทางเลือกเดียวของเธอคือเข้าร่วมการประมูลด้วยตัวเอง ในงานประมูลมีโควต้า 200 ที่ และทุกโควต้าที่ลงทะเบียนสำเร็จสามารถนำสหายมาได้1คน ซึ่งหมายความว่าณ ลานประมูลในวันนั้นจะมีคนจำนวน 400 คน และไม่ต้องสงสัยเลยว่า 400 คนนี้ต่างเป็นมหาเศรษฐีและขุนนางจากทั่วทุกมุมโลก คงจะน่าอายเล็กน้อยสำหรับราชินีที่จะต้องมาปรากฏตัวในโอกาสเช่นนี้ ท้ายที่สุดองค์ราชินีแห่งสหราชอาณาจักรปัจจุบันยังไม่สละราชสมบัติ ทรงเป็นกษัตริย์แห่งสหราชอาณาจักรและอาณาจักรอีกหลายแห่ง หากกษัตริย์ที่มีชื่อเสียงมากของประเทศหนึ่งมายังจินหลิงเพื่อเข้าร่วมการประมูลด้วยตัวเอง ถ้าเรื่องนี้แพร่งพรายออกไปจะส่งผลกระทบต่อทั้งตัวเธอเองและชื่อเสียงของราชวงศ์อังกฤษทั้งหมดอย่างแน่นอน หลังจากดูรายชื่อทั้งหมดสิ่งที่ทำให้เย่เฉินรู้สึกค่อนข้างผิดหวังคือ เขาไม่เห็นใครที่เกี่ยวข้องกับตระกูลรอธไชลด์จากรายชื่อและไม่เห็นใครที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวแม่ของเขาอันเฉิงซี ราชวงศ์จากราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียในตะวันออกกลางก็ไม่ปรากฏเช่นกัน เย่เฉินอดที่จะประหลาดใจไม่ได้ว่าทั้งสามตระกูลชั้นนำของโลกใบนี้ล้วนไม่ต้องเป็นทุกข์เกี่ยวกับอายุขัยงั้นหรือ ถ้าไม่อย่างนั้นทำไมพวกเขาไม่มาเข้าร่วมการประมูลที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หรือพวกเขายังคงรอดูอยู่ในความมืด อยากดูสถานการณ์การประมูลครั้งนี้ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจในอนาคต ในขณะที่เย่เฉินยังคงสับสน ซ่งหวั่นถิงได้โทรหาเขาและรายงานว่า อาจารย์เย่นับตั้งแต่ประกาศข่าวการประมูลจนถึงตอนนี้ กลุ่มซ่งได้รับโทรศัพท์และอีเมลจำนวนมาก มีหลายคนแสดงความเต็มใจที่จะจ่ายเงินมากกว่า 10,000 ล้านหยวนเพื่อซื้อยาเม็ดฟื้นฟูเป็นการส่วนตัว รวมถึงราชวงศ์อังกฤษยังมีเฟยกรุ๊ปจากอเมริกา ประธานของพวกเขากล่าวว่ายินดีจ่าย 5,000 ล้านดอลลาร์ทันทีเพื่อซื้อยาเม็ดฟื้นฟู1เม็ด นี่เป็นราคาเสนอสูงสุดของทั้งหมด เย่เฉินหัวเราะเบาๆแล้วเปิดปากพูดตอบพวกเขาทุกคนโดยกล่าวว่าการประมูลยาเม็ดฟื้นฟูครั้งนี้ จีชิ่งถังยังได้รับความไว้วางใจจากเจ้าของสินค้าลึกลับ บอกพวกเขาว่าในการประมูลครั้งนี้มียาเม็ดฟื้นฟูเพียง2เม็ด ในเวลานั้น1เม็ดที่ถูกแบ่งเป็น4ส่วนและอีก1เม็ดทั้งหมดจะถูกนำมาประมูล ไม่มีมากไปกว่านี้แล้วไม่ต้องพูดถึง 5,000 ล้านดอลลาร์ ต่อให้ 50,000 ล้านดอลลาร์ก็ไม่ขาย ไม่ว่าใครก็ตามที่อยากได้ยาเม็ดฟื้นฟูทั้ง2เม็ดนี้ล้วนต้องมาที่จินหลิงเพื่อเข้าร่วมการประมูลด้วยตัวเอง ซ่งหว่านถิงกล่าวด้วยความเคารพทราบแล้วอาจารย์เย่งั้นฉันจะให้คนตอบกลับไปทุกคน ว่าแล้วซ่งหว่านถิงก็พูดอีกครั้ง อาจารย์เย่ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง หลายคนสอบถามในระบบลงทะเบียนว่าในวันประมูลสามารถพาผู้ติดตามมาได้หรือไม่ เรายังไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณคิดว่าจะตอบอย่างไรดี เย่เฉินคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วเอ่ยเบาๆในเมื่ออยากจะพามางั้นสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนสำเร็จทุกคนสามารถพาผู้ติดตามมาได้เพียงคนเดียวเท่านั้น ตกลง ซ่งหว่านถิงรีบพูด ถ้าอย่างนั้นฉันจะลงประกาศบนแพลตฟอร์มการลงทะเบียน เย่เฉินนึกบางอย่างขึ้นได้จึงรีบเตือนทันที ใช่แล้วบอกพวกเขาด้วยว่าแม้ทุกคนจะสามารถนำผู้ติดตามมาได้ หลังจากการประมูลยาเม็ดฟื้นฟูประมูลเสร็จสิ้น ไม่อนุญาตให้ผู้ติดตามกินยา ผู้ลงทะเบียนต้องกินยาด้วยตัวเองเท่านั้น เย่เฉินกังวลว่าจะมีใครบางคนไม่เต็มใจที่จะเปิดเผยตัวตน ใช้ช่องโหว่ของผู้ติดตามแอบเข้ามา จากนั้นก็สั่งให้คนของเขาประมูลยาเม็ดฟื้นฟูแล้วตัวเองเป็นคนกินยา ดังนั้นช่องโหว่ดังกล่าวต้องถูกปิดไว้ล่วงหน้า ต้องไม่ปล่อยให้พวกเขามีโอกาสใช้ช่องโหว่ใดๆซ่งหวั่นถิงกล่าวด้วยความเคารพที่ปลายสาย ทราบแล้วอาจารย์เย่ฉันจะอธิบายกับพวกเขาอย่างชัดเจน เย่เฉินส่งเสียงอืมก่อนจะพูดอีกครั้ง วินโดว์การลงทะเบียนของเราจะเปิดทั้งหมด 48 ชั่วโมง หลังจากหมดเวลาต้องหยุดการลงทะเบียน และภายใน 48 ชั่วโมงหลังจากหยุดลงทะเบียนจะประกาศรายชื่อผู้ที่ผ่านเข้ารอบสุดท้าย